กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสองฝั่งไทยลาววันนี้บ่าวอ๊อดสังคมมาแต่ ฝั่งไทยพี่น้อง เรามาชม อาหารฝั่งไทยโอ้ ว่าแม่นฝั่งไทยโทษทีพี่น้องอันนี้อยู่สปป.ลาวเนาะ อยู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ เราไปเบิ่งชมกันว่า ได้ไปมา
สปป.ลาว
20 กว่าปีขึ้นหลังแล้วเดี๋ยวนี้เจริญไปหมดทุกอย่างผู้สาวก็งามขึ้นกว่าเดิมผู้สาวขายอย่างครับ ขายอย่างเนี้ย
ไก่
ข้าวปุ้นไก่เนาะ ถ้ามานครหลวงเวียงจันทน์มากินข้าวปุ้นไก่เขายังอยู่ซอยไหนเนาะบ่าวอ๊อดก็บ่ฮู้
ซอยเศรษฐี
ซอยเศรษฐีพี่น้อง สาวงามงามเด้สาวสปป.ลาวคุณน่ะงามงามอีหลีบ่าวอ๊อดไปเที่ยวมานี่ทายตั้งแต่เหนือจดใต้เนาะแม่เนาะ โอ้อันนี้เป็นขนมหวาน
หวานจังเลย
จากเหนือจดใต้เนาะฝากช่องหน่อยเด้อบ่าวอ๊อดสังคม channel ช่อง YouTube บ่าวอ๊อด บ่าวอ๊อดสังคมภาษาไทยเด้อ add ไปปั๊บก็เห็นรถเนี่ย เนาะขอบใจหลายๆเด้อแม่เด้อ คนผู้ให้แต่ว่าม่วน
ผู้ให้ว่ามวน
ครับโอ้มีแต่แนวกินอันนี้ก็เป็นหมูอันนี้หมูย่างเนาะ ป้าดอีพ่ออีแม่เอ้ยพี่น้องใครเคยเห็นไข่หงส์พี่น้อง ไข่หงส์ลูกมากใหญ่เนาะพี่น้องฝั่งไทยบ่ใหญ่สำนี้เด้อฝั่งนี้โอ้ย บักใหญ่ มาเบิ่งฝั่งลาวเด้อพี่น้องมากบักใหญ่ๆเนาะเดี๋ยวเราไปชมหลายๆร้านพี่น้อง ป้าดผู้ใดอยากรวยก็มาฝั่งนี้เด้อ เป็นสร้อย เป็นสร้อย เป็นสร้อยสร้อยทองพี่น้อง โอ้ ผู้สาวคนงามสาวครูหรือสาวเอียงบ่าวออดกระพูน่าจะเป็นสาวตำรวจเนาะอันนี้เป็นผ้าไหม ผ้าไหม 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 ผ้าไหมลาวอันนี้น้องสาวอย่างเนี้ย สาวหลวงพระบางปะเนี่ย สาวหลวงพระบางงามๆเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเราไปชมกัน หลายๆหม่องว่าโอ้โห สวยเยอะแยะขายหลายๆอย่างเนาะพี่น้อง โอ้โซนนี้เป็นโซน เครื่องประดับตัวเนี้ยโซนนี้เป็นเครื่องประดับเนาะ เครื่องประดับโอ้โซนนี้เป็นเครื่องประดับมีทั้งงามๆพี่น้อง มีทั้งเงินเนาะ เงินวะเนี่ยแม่
เงิน
เงินแท้เนาะ
แมน
อันนี้เป็นเงินแท้พี่น้องโอ้มีเบิดทุกอย่างเนาะ เงินน่าจะมาจากภาคเหนือเนาะจากหลวงพระบางหรือเปล่าบ่าวออดก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าสวยเดี๋ยวเรา โอ้มันมีหลายช่องทางพี่น้อง ซอยคือลึกลับอย่างซี่พี่น้องมันออกได้หลายซอยเนาะพี่น้อง แต่ว่าเรา ไปรับชมตรงนี้ดีกว่าพี่น้องเขาออกหม่องเก่าทางนี้มันไม่มีตลาด มันต้องลัดเข้าไปข้างในเนาะพี่น้อง
ดีดใส่หรือว่าดีดโอ
บ่าวอ๊อดก็ถ่ายจากนี้ไปแล้วก็ บ่าวอ๊อดที่ได้เมือตัวพี่น้อง เมือ ไปไหนต่อเนาะ อีแม่เพิ่นขายของโอ้บ่ได้ซื้อสร้อยเด้อแม่เด้อขากลับก่อน เออเอาขากลับ ค่อยมาสร้อยซื้อเพราะว่าที่ขึ้นหลวงพระบางก่อนเด้อเออ แม่นบ่แม่นบ่เออคุณผู้ให้ ไปก่อนเดี๋ยวเดือนหน้าได้ฟังเพลงดิ เออ เข้าไปติดตามเด้อคนผู้ให้แต่เสียงดีเด้ เออ ถ้าร้องเพลงก็เสียงดีแต่ไม่อยากร้องให้ฟังถ่ายคลิปไปก่อน เดี๋ยวนี้สาวน่าฮักได้ตั้งแต่บ่าวอ๊อดเข้ามานี่มาถ่าย เวียงจันทน์นี่เห็นคนแรกเลยเนี่ย <laughs> คนแรก ในคลิปนี้เลยเข้าไปติดตามเลย ผู้งามเดี๋ยวบ่าวอ๊อดจะไปชมหลายๆหม่องพี่น้องโอ้อันนี้หมากอันนี้ตัวเนี่ย เดี๋ยวเราไปชมกันคลิปหน้าแล้วไปเบิ่งหลวงพระบางโอ้ มีแต่ผู้สาวงามพี่น้อง เราไปเบิ่งกันว่ามีเอียงแน่ โอ้มีบักขามพร้อม
ถ่ายอยู่ว่ามาถ่ายพี่ในเรื่องนี้ตำหุ้งนี่
บักขาม โอ้แม่อยากให้ถ่ายบ่โอ้หวัดดีครับ
อ๋อดอกจะซื้อเอาสบายดี
สบายดีสบายดีฝากช่องน้ำเด้อแม่บ่าวอ๊อดสังคม
มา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 กินตำบักหุ่งนี่แซ่บ
แซ่บบ่แม่แซ่บบ่
แซ่บอาหารประจำนะนี่นะประจำมือ
แซ่บเนาะ อาหารประจำเนาะ
เจ้า
อาหารประจำของคนฝั่งนี้เนาะ
แม่น
บ้านผมก็กินคือกัน
บ่อู้ใกล้ๆกัน
ผมก็ว่าอีสานคือกันแต่ว่าผมเป็นคนหนองคายนี่เด้
บ่โอ้ยก็กินคือกัน บ่โอ้ยใกล้ๆนี่หนองคายนี่
ใกล้ๆบ้านเฮาเนาะแต่ว่าผมอยู่อำเภอสังคม
โอ้ให้ยังให้
แล้ว
YouTube วันนี้
ผมเฮ็ดช่อง YouTube แม่บ่าวอ๊อดสังคม channel
โอ้สบายดีสบายดีสบายดี channel หยัง
บ่าวอ๊อดสังคม
channel หยัง
บ่าวอ๊อด
บ่าวออส
สังคม channel
บ่าวออสสังคม channel
ครับผม
เออเอา
พิมพ์ว่าบ่าวอ๊อดเป็นภาษาไทยก็โอเคละโอ้เดี๋ยวเบิ่งแม่ขอถ่ายหน่อยนะเบิ่งสาวๆ
ถ่ายหยัง เออเอาถ่ายโลดนี่สาวๆนี่
โอ้เดี๋ยวเบิ่งสาวๆสาวๆเฮ็ดงาน
งามๆนี่
นาง มาจากแขวงไหน
อยู่นครหลวงนี่แหละ
โอ้สาวนครหลวง โอ้อันนี้ อยู่ไสนาง
อยู่นครหลวง
โอ้สาวนครหลวงโอ้พี่น้องดูสร้อย นี่พี่น้อง ผู้ใดอยากร่ำอยากรวยก็มานี่เด้อมาร้านอย่างแม่ร้านอย่าง
อันนี้มันร้านหนัง
ชื่อร้านอย่าง
ครับ ไม่แวะมาทางนี้กับเออน้องอุดหนุนเด้อ
เอาบอกดิเอาบอก ร้านอะไรนะ
เข็มค้ำเดตามป้ายเลย
อ๋อเข็มคำ
โดย
มาอุดหนุนอยู่นี่เนาะ
มาโลดมาโลด
มาอุดหนุนเด้อจะขายมาแถว
มาโลดเนาะโอ้
มาโลดเด้อ
กาแฟแซ่บนี่ร้องมันนี่กาแฟแซ่บนะ
อะไรเผ็ดนะแม่
กาแฟแซ่บ
อ๋อกาแฟแซ่บ
กาแฟโบราณ
กาแฟโบราณเนาะ
เออ
แบบบ่มีแบบบ่โบราณบ่มีบ่แม่
โอ้แซ่บโบราณนี่ล่ะเป็นของดึกดำบรรพ์เฮาแซ่บเป็นหน่วยกาแฟแล้วก็เพิ่นนั่น
แม่นบ่ แม่นผม
บ่มีปรุงแต่งแบบสมัยตะกี้เลย
เนาะโอ้
แซ่บ
ผมมาสปป.ลาวยามไหนผมก็ใจหล่นอยู่สปป.ลาวยามนั้น ลืมใจไว้ที่ลาวไหมแม่
โอ้ยปากหวาน
จะเป็นอย่างลืมใจไว้ที่ลาวไหม
กาแฟลืมใส่น้ำตาลเยอะนิดนี่เนาะ
ฮะ ลืมใจไว้ที่ลาวไหมสาวลาวงามงามไม่ว่าจะไปทางเหนือเนาะไปหัวพันหลวงพระบาง แขวงอุดมไซเองเอามีแต่ผู้งามๆ
โอ้ ยปากหวาน
ถ้าไปทางใต้กับ ปากเส ตั้งแต่คำม่วนไปเนาะ บริคำไซคำม่วน สวรรณเขตปากเส โอ้มีแต่ผู้งามๆพี่น้อง
เขาบอกว่าไอ้บ่าวไทยนี่ปากหวานเลย
ปากหวานป่ะแม่
เออปากหวาน
นั่นแหละฝากช่อง YouTube น้ำเด้อบ่าวอ๊อดสังคมกดกระดิ่งเป๊ะ
เจ้า โอเคกดไลค์กดแชร์ให้
เดี๋ยวผม เดี๋ยวจะเห็นรูปแม่อยู่ในคลิปนี้ล่ะ
โอเค
เข้าไปเบิ่งโหลดว่าเห็นผู้สาวงามๆเห็นกันเบิดฝากช่องหน่อยเด้อบ่าวอ๊อดสังคมเป็นภาษาไทย
เจ้าเจ้า เจ้า
ครับ
เจ้าเออโชคดีเด้อให้
ครับ ครับผม
ช่องนี้บุญยุคนาดาเขาเบิ่งด้วยเด้อ
เนาะ ครับครับขอบคุณครับโอ้มีแต่งามๆ เดี๋ยวไปก่อน
โอเค
ถ่ายไปเรื่อยๆหลายๆคลิป
เจ้าเจ้า
โอ้ นี่แหละแม่คนรูปบ่หล่อพ่อไม่รวย
โอ้
ก็หาถ่ายทำไปสิละ
แต่ว่าค่ารมแต่ว่าค่ารมดี
คารมดีเนาะ
เออ
เนาะ
เออ
เนาะรูปหล่อเป็นรองเนาะ ข้าวเหนียวผมก็กินบ่เป็นได้ไหม ผมกินข้าวเหนียวบ่เป็น กินเป็นแต่ข้าวหลามก็ข้าวต้มมัด ข้าวเหนียวกินบ่เป็นเลย
ข้าวเหนียวกินบ่เป็นหรอกกินเป็นแต่ข้าวหลามบ่
กับข้าวต้มมัดไหม
ข้าวต้มมัดเด้อ
แม่น
ได้เรื่องแล้ว
ไปก่อนครับครับสวัสดีครับ
ครับโชคดีโชคดี
ไปเราไปชมกันว่า ถึงเวลาที่ได้เดินทางแล้วโอ้อันนี้เพิ่นขายอย่างเนี้ยฮะ โอ้เพิ่นขายผ้าไหมเนาะ สาวทั้งเหนือบ่เนาะ เพิ่นขายเดี๋ยวเราไปชมกันว่ามีอีหยังแน่โอ้อันนี้ก็ผ้าไหม
ทำไมนี่ช่วยดิ
สวยบ่ผ้าไหมเหนือบ่เดี๋ยวเราไปถามผู้สาว สาวไหนเนาะ
คนนี้เจ้า
อันนั้นสาวไหนเดี๋ยวเราเบ่าวไปถามก่อน น้องเป็นคนแขวงไหน
แขวงสะหวันนะเขต
โอ้แสงสวรรณเขตอยู่พุ่นเราใต้โอ้มีเจอเบิดเนาะอันนี้สาวสวรรณเขตอันนี้สาวไหนเนี่ย
หลวงพระบาง
สาวหลวงพ่อบางกับสาวสวรรณเขตเราใต้กับเราเหนือเจอกันพี่น้องว่าผู้ใดสิงามกว่ากันมายืนคู่กันด้วยผู้ใดงามกว่ากันเอา
บ่
ยืนคู่ โอ้พอๆกันว่าบ่ลื่นกันพี่น้อง สวรรณเขตกับหลวงพ่อบางบ่ลื่นกันเลยสาวเหนือกับสาวใต้ เดี๋ยวเราไปชมกันก่อนเนาะแล้วนี่เรามาเบิ่งผ้าไหมแล้วก็โอ้โห ถ้าจะมาซื้อผ้าไหมต้องผ้าไหมร้านอย่าง
อันนี้มันแม่นร้านแม่คำม่วน
ห้านแม่คำ
ม่วน
ม่วนอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ
แม่น
แม่นบ่
แม่น ห่อหมูปิ้น
มาที่นี่เด้อพี่น้อง
นี่ๆๆเจ้าของร้านเพิ่น
อ๋อนี่เจ้าของห้าน
ไ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับฝากช่องหน่อยเด้อบ่าวอ๊อดสังคมอันนี้
เจ้า
TikTok ป่ะเนี่ย
แม่น
TikTok บ่
แม่น
โอ้ TikTok
ฮ้านแม่คำม่วนเด้อ
แม่คำม่วนบ่
แม่น
ครับอันนี้ช่อง
คนเสียงขวางแต่อยู่ที่เวียงจันทน์เนาะ
ครับผม
เออ
อันนี้ก็บ่าวอ๊อดสังคมเนาะช่อง YouTube TikTok มีเหมือนกัน add เข้าไปเลยบ่าวอ๊อดสังคมเห็นเลย
แม่บ่เฮ็ด
แม่
เดี๋ยวบ่าวอ๊อดจะทิ้งท้ายไว้สำนี้คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนต่อแล้วเราค่อยว่ากันเนาะ